คำสั่งศาลในวันนี้จำคุก1 ปีแปลความว่าหลังจากเนี่ยนะครับได้รับพระบรมราชโองการลดโทษจาก8 ปีเหลือ1 ปีนั้นยังไม่เคยได้รับโทษแม้แต่เพียงวันเดียว
พี่ระวังนะระวังนะ อุ้ยท่านทักษิณท่านทักษิณ ท่านทักษิณครับมีอะไรจะฝากกับคนไทยไหมครับท่านทักษิณ
มีกำลังใจจากคนเสื้อแดงเยอะเลยนะคะ
ตอนนี้กำลังใจดีไหมครับท่านทักษิณครับ มีอะไรอยากจะฝากถึงลูกๆถึงพรรคเพื่อไทยไหมโอ้ยท่านทักษิณยกมือนิ้วโป้งโอเคครับท่านทักษิณท่านทักษิณจะไปไหนต่อครับตอนนี้
คือ ทางเลือกเนี่ยน้อยมากอยู่แล้วเพราะว่าคำสั่งศาลในวันนี้ไม่ใช่คำพิพากษาเขาเรียกว่าคำสั่งศาล เพราะคำพิพากษานั้นได้พิพากษาเสร็จสิ้นไปแล้ววันนี้เป็นเรื่องของการบังคับโทษและศาลสั่งกลับให้ไปจำคุก1 ปีแปลความว่าหลังจากนี้นะครับได้รับพระบรมราชโองการลดโทษจาก8 ปีเหลือ1 ปีนั้นยังไม่เคยได้รับโทษแม้แต่เพียงวันเดียววันนี้เนี่ยนะครับคนที่ไปฟังนอกเหนือจากที่ศาลสรุปในเอกสารแล้วเนี่ยคือได้บรรยายของพฤติการนะครับของบุคคลที่เกี่ยวข้องและก็ชี้ให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าตัวของคุณทักษิณเองนั้น ก็เสมือนเป็นตัวการร่วม นะครับ ของการเนี่ยนะครับไม่ได้รับการ รับโทษแม้แต่เพียงวันเดียว ทีนี้เนี่ยนะครับ เรื่องของการพักโทษ หรือแม้กระทั่งเรื่องการ ขอยื่นขอพระราชทานอภัยโทษในการถวายฎีกานั้น นะครับถามว่าจะมีผล ในทางปฏิบัติหรือไม่หรือว่าโมฆะกันมาตั้งแต่ต้น เพราะเนี่ยนะครับคุณทักษิณถ้าต้องยื่นด้วยตัวเองเนี่ย จะต้องอยู่ในสถานะของการเป็นนักโทษเด็ดขาด หมายความว่าเมื่อศาลฎีกาออกหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุดแล้วเนี่ย ตัวคุณทักษิณต้องถูกคุมขัง แปลความว่าที่ศาลสั่งกลับไปขัง1 ปีนั้น ก็เท่ากับคุณทักษิณยังไม่ถูกคุมขังแม้แต่เพียงวันเดียว คือการยังไม่ได้เป็นนักโทษเด็ดขาดนั้น ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะยื่นถวายฎีกานะ จาก8 ปีเหลือ1 ปีเนี่ยทุกอย่างก็จะเป็นเรื่อง ที่ยากตามลำดับ ต่อมาเนี่ยครับในส่วนของคณะกรรมการปปช.นะครับเมื่อคุณทักษิณก็มีส่วนเกี่ยวข้อง ถือว่าเป็นตัวการสำคัญใน คำสั่งในวันนี้เนี่ยปปช.ก็ต้องไปขยายนะครับจากเดิมเนี่ย นะครับผู้ถูกกล่าวหามี12 คน ยังมีคนที่เกี่ยวข้องอีกนับร่วม10 คน นะครับรวมกระทั่งตัวคุณทักษิณ ก็จะต้องไปดำเนินคดีใหม่ขึ้นมา ผมเองไม่ใช่เป็นคนที่ จะต้องไปซ้ำเติมอะไรนะครับเพราะว่าไม่เคยปรารถนาให้ใครไปติดคุกเพราะตัวเองเข้าคุกออกคุกมาแล้ว5 ครั้ง คดีก็ยังเหลือยาวเป็นหางว่าว ในคดีที่เกี่ยวข้องทางการเมือง แต่ว่าเมื่อบ้านเมืองเราต้องยึดหลักกฎหมาย นะครับมีการพูดกันว่าสร้างความรวยจนให้เท่ากันคงไม่ได้แต่สร้างเรื่องความเท่ากันในทางข้อกฎหมายนั้น นะครับเป็นเรื่องที่กระทำได้ วันนี้ศาลฎีกาได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ ก็คือหมายความว่าเมื่อความยุติธรรมปรากฏความสงบความผาสุก ของบ้านเมืองก็จะบังเกิด นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้น นะครับแม้ว่ามีข่าวว่าจะเอาคุณทักษิณไปขังที่บ้าน ก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเพราะว่า นะครับ คุณทักษิณเกี่ยวข้อง กับการไม่ได้ถูกคุมขังจริงในครั้งนี้ นะครับตามคำสั่งศาลในวันนี้ แม้ว่ามีช่องทางแต่ว่าช่องทางก็ไม่ได้ว่า จะทำได้นะครับผมเองก็มองเห็นว่าอย่างไรก็ตามคุณทักษิณต้องกลับเข้าไปรับโทษในเรือนจำในห้องที่เตรียมการกันเอาไว้ในอดีตนั้นเนี่ยนะครับเรามีรองนายกไม่น้อยกว่า3คน เคยมี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเป็นนายทหารยศพลเอก นะครับถูกคำพิพากษาศาลฎีกาจำคุก และก็ไปตายในเรือนจำก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทุกอาชีพล้วนแต่ติดคุกกันมาทั้งสิ้น นะครับทหารตั้งแต่ยศพลเอกลงมาตำรวจพลเอกลงมา มากมายนะครับ รัฐมนตรีนับไม่ถ้วน นะครับที่สำคัญที่สุดนั้น คุณทักษิณเนี่ยนะครับอาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกที่ติดคุกความจริงคุณทักษิณต้องติดคุกมาเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วแต่เพราะคุณทักษิณหลบหนีคดี คือบ้านเมืองเนี่ยนะครับที่กฎหมายเข้มข้นเรายกตัวอย่างไอ้ประเทศเกาหลีใต้ ประธานาธิบดีของบ้านเมืองเขาเนี่ย ถูกขังกันหลายคน นะครับคนที่เกี่ยวข้องแม้กระทั่งภรรยา ก็ไม่เป็นข้อยกเว้นเพื่อนสนิทก็ไม่เป็นข้อยกเว้น และเนี่ยนะครับ เขาจะขังจนกระทั่งหมดสภาพ นะครับประธานาธิบดีในเวลาต่อมา ก็จะอภัยโทษให้ นะครับและก็ อดีตประธานาธิบดีที่ถูกคุมขังก็ไม่สามารถยุ่งเกี่ยวทางการเมืองหรือจะสร้างความเสียหายให้กับบ้านเมืองได้อีก จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าประเทศที่มีความเข้มแข็งเนี่ย นะครับความจริงเขาล้าหลังกว่าไทยเดิม นะครับเมื่อก่อนมาดูแผนพัฒนาเศรษฐกิจในบ้านเมืองเรา แต่มาตรการเข้มแข็งทางกฎหมาย ไม่ละเว้นแม้กระทั่งตำแหน่งประธานาธิบดีและก็หลายคนด้วย บ้านเมืองเขาจึงเจริญ นะครับได้มีการพัฒนาอย่างครบถ้วนของเราเต็มไปด้วย2มาตรฐาน อภิสิทธิชน นะครับและก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าถ้ารับโทษกันมาตั้งแต่ต้น วันนี้ก็ไม่เจอสภาพอย่างนี้ บุญทรงซึ่ง ไม่ขอพ้นโทษไปแล้ว นะครับก็ตอนนี้ก็เหลือคุณวัฒนาเมืองสุข ซึ่งก็ถูกคุมขังอยู่ที่คลองเปรมหรืออาจจะไปมาอยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ ซึ่งเนี่ยนะครับ ใน คุณทักษิณอยู่ที่เรือนจำพิเศษ ที่อาคารพยาบาลแดน7นะครับถ้าไม่ไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ก็ไม่มีโอกาสได้เจอ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้น อาคารพยาบาลนี้เขาได้เตรียมการไว้สำหรับรองรับคุณทักษิณ ความเป็นจริงผมก็เป็นนักโทษ คนสุดท้ายก่อนที่เขาจะบิ้วห้องนี้ใหม่ นะครับเพราะว่าผมเข้าไปจังหวะ ของโควิดระบาดช่วงปลายๆ ถูกกักไว้เนี่ยนะครับที่อาคารนี้เมื่อก่อนมันเป็นห้องซอยเล็กๆมีพลาสติกนะครับกั้นเนี่ยสองข้าง แล้วก็ มีหน้าต่างที่ระบายลมได้ ผม ไม่เจอแดด97วัน ตอนที่ถูกคุมขัง แต่ว่าก่อนที่ผมจะพ้นโทษประมาณสัก 2-3 วันเขาก็รื้อห้องซอยเล็กๆให้กลายเป็นห้องโถงใหญ่ นะครับเกินกว่า100 ตารางเมตรที่ให้คุณทักษิณอยู่ ผมเข้าใจว่าทางเรือนจำน่าจะให้เจ้าหน้าที่เข้าไปอยู่เป็นเพื่อน นะครับเพราะว่ามาตรการรักษาความปลอดภัย ของคุณทักษิณก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับเพียงแค่ถูกคุมขัง มาตรการการให้เกียรติซึ่งกันและกันในเรือนจำก็เป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าถ้าคุณทักษิณรับโทษจริง นะครับการให้เกียรติดูเสมือนหนึ่งว่า คุณทักษิณน่าจะอยู่คนเดียวเพราะอยู่ร่วมคนอื่นไม่ได้ เพราะว่าเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยมันเป็นเรื่องใหญ่ สำหรับตัวคุณทักษิณนะครับซึ่งก็เหตุ ที่ต้องการกลับมาอย่างเท่ๆไม่ต้องการรับโทษแม้แต่เพียงวันเดียวนั้นก็เรื่อง มาตรการรักษาความปลอดภัย ผมเชื่อว่าเรือนจำน่าจะส่งเจ้าหน้าที่คือถ้าเป็นบุคคลอื่นเนี่ยอย่างเช่นผมเนี่ย นะครับสมัยที่การเมืองแรงๆเวลาเราติดคุกเนี่ยเวลาไปที่ห้องเยี่ยมญาติต้องมีชุดการ์ดคุ้มกันเหมือนกัน นะครับก็ นะครับสมัยก่อนยุคก่อนมันมีชุด ไอชุดที่ทำร้ายร่างกายกันได้นะครับเหลา ไอแปรงสีฟันแหลมๆด้ามนะ ก็แทงปักหัวใจก็ตายกันได้นะครับแต่ตอนหลังนี่เรือนจำก็เข้มงวดเรื่องนี้แทบไม่มีแล้ว แต่ว่าสำหรับกรณีของคุณทักษิณนั้นผมเชื่อว่าเขาคงจะควบคุมอย่างเข้มข้นนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับตัวคุณทักษิณเอง นะครับเรื่องอาหารการกินแน่นอนที่สุดก็ต้องคุมเข้ม นะครับเพราะว่าอย่างไรก็ตามนั้น เมื่ออยู่ในมือของทางราชทัณฑ์แล้วก็เป็นความรับผิดชอบ ส่วนจะกลับแบบคืนนี้ นะครับเที่ยงคืนจะไปโรงพยาบาลตำรวจอีกอะไรคนคงไม่กล้าจะทำมันไม่มีทางเลือกอ่ะ คือคนติดคุกเนี่ยครับผมก็พยายามที่จะ บอกคนใหญ่คนโตเนี่ยนะครับ ว่าหนึ่งเวลาคุณเข้าไปที่เรือนจำเนี่ย คุณต้องวางทุกสิ่งทุกอย่างแล้วหนึ่งต้องวางว่าอดีตคุณเคยเป็นใคร นะครับถ้าอดีตมันใหญ่เนี่ยมันจะเล็กไม่ลงเล็กไม่ลงมันก็นอนไม่หลับนะมันก็เป็นทุกข์ สองเนี่ยต้องไม่คิดว่าออกไปแล้วจะเป็นอะไร บางคนออกไปคิดการใหญ่จะเป็นนู่นเป็นนี่ หรือคิดเจ้าคิดเจ้าแค้น ก็นอนไม่หลับอีก นะครับต้องคิดว่าตัวเองเป็นเพียงแค่นักโทษและทำตัวเหมือนอยู่ในสุสานคนเป็น นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย คนที่ติดคุกเนี่ยนะครับเช่นถ้าคนเป็นความดันความดันก็จะขึ้นในเรื่องปกติ นะครับคนที่ไม่ชินพื้นที่หัวใจเต้นก็ไม่เป็นจังหวะ นะครับกินไม่ได้นอนไม่หลับขับถ่ายไม่ได้เป็นเรื่องปกติทั้งสิ้นเพราะว่าต้องทำชีวิตการนอนใหม่ นะครับเพราะว่าต้องเปิดไฟตลอด ยามค่ำคืน นะครับในคุกปล่อยให้มืดไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเป็นเรื่องที่ทุกคนไม่เคยชินสำหรับคุกทั้งสิ้น คุณทักษิณก็ต้อง นะครับครั้งที่แล้วคงไม่ได้ทำเช่นต้องทำบัตรนักโทษต้องถ่ายรูปถอดเสื้อนะครับรูปพรรณสันฐานการพิมพ์ลายนิ้วมือ ซักทะเบียนประวัติสารพัดสารพัน นั่นก็คือโลกแห่งความเป็นจริงซึ่งผมก็ว่าถ้าคุณทักษิณไปซึมซับเพราะคนไปติดคุกกับคุณทักษิณมากนะ ไปตายให้เป็นร้อยบาดเจ็บ 2,000 นะครับคดีบัดนี้ก็ยังไม่จบเป็นจำนวนมาก นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม ผมไม่แน่ใจว่าคุณทักษิณจะรับโทษนานเท่าไหร่ แต่ว่าไม่น้อยกว่า1 ปีแน่ คือการไปเนี่ยไปลักษณะผิดปกติ อ้างว่าไปสิงคโปร์สนามบินปิดความจริงนักบินมันต้องเช็คกันก่อนอยู่แล้ว นะครับจะไปพบแพทย์ นะครับแล้วก็ท้ายที่สุดก็ไปดูไบ นะครับการเติมน้ำมันนั้นนักบินก็บอกชัดเจนอยู่แล้วว่าการเติมน้ำมันเขาไม่เติมนะครับเติมเต็มเพราะว่าสิงคโปร์มันใกล้ 1,500 กว่ากิโลเมตรเพราะว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย แต่ว่านี่นะครับก็ตั้งใจจะไปดูไบตั้งแต่ทีแรกอยู่แล้ว ส่วนการตัดสินใจกลับอย่างไรนั้นเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า คุณทักษิณตัดสินใจอย่างไรแต่โดยประสบการณ์เนี่ยนะครับ ในคดียุบพรรคหรือคดีอื่นๆ ตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ย ข่าวดีมักจะมาล่วงหน้าเสมอ นะครับแม้กระทั่งบุญทรง ในคดีจำนำข้าว ผมเนี่ยล่วงหน้าเข้าเรือนจำพิเศษเขาโทษนี่เกินกว่าเรือนจำพิเศษแต่ต้องเข้าเรือนจำพิเศษหนึ่งวันก่อน ผมก็ถามว่าคิดยังไงนี่บุญทรง บุญทรงบอกว่าคิดผิดที่สุดในชีวิตนอกจากคุณยิ่งลักษณ์ไม่มาตามนัดแล้ว แล้วข่าวเป็นยังไง บุญทรงก็บอกว่าข่าวก็คือ ไม่ยกฟ้องก็รอลงอาญาเห็นไหม มันจะมีข่าวดีทำให้คนตัดสินใจ นะครับพอมาแล้วมาถึงจุดแล้วเป็นยังไงบอกว่าคิดผิดที่สุดในชีวิตทั้งที่เตรียมคอนโดอยู่ที่พนมเปญเตรียมบ้านอยู่ที่อังกฤษเห็นไหมเพราะฉะนั้นข่าวดีมักจะมาก่อนเหมือนกับ อดีตนายกทั้งสองคนที่ผ่านมา ถ้าข่าวร้ายมาตั้งแต่ต้นเขาก็ลาออกก่อนเพราะรู้ผลอยู่แล้วถ้าข่าวร้ายมาตั้งแต่ต้น ก็ลาออกก็ไม่ต้อง มีคำวินิจฉัย แต่เพราะข่าวดีมาก่อนว่ารอด นะครับโดยประสบการณ์ก็เป็นอย่างนั้นแทบทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นบัดนี้เนี่ยนะครับอยากจะเลือกอะไรก็เลือกไม่ได้แล้วนะครับคำพิพากษาก็นะครับก็ต้องกลับไปเรือนจำ แล้วก็สถานะก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คือมันเรียกความสงสารอะไรกันไม่ได้หรอก เพราะว่าตัวเองหนีคดีจากศาลเคยอนุญาตให้ออกนอกประเทศ ผมก็ไปส่งเมื่อ17 ปีที่แล้ว คนไปส่งทุกคนก็รู้ว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้ไปดูโอลิมปิกฤดูหนาวหรอกนะครับก็จะต้องหลบหนี แล้วก็หายไปแล้วก็จนกระทั่งกลับมา ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้น ลดโทษจาก8 ปีเหลือ1 ปีเนี่ย แล้วก็ไม่ต้องแล้วก็ขณะเดียวกันก็ไม่รับโทษตามบรมราชโองการ แม้แต่เพียงวันเดียว นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับที่คุณทักษิณนะครับตัดสินใจมาในวันนี้ผมไม่รู้ว่ามีข่าวดีอะไรหรือคุณทักษิณคิดอะไร แต่บัดนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะคิดหรือไม่คิดอะไรก็ตาม ก็อยู่ภายใต้การควบคุมของทางเรือนจำไปแล้ว นะครับแม้ว่า จะมีความคิดใหม่แต่ก็ไม่สามารถไปคิดอย่างนั้นได้อีกต่อไป
คุณทักษิณหรือไม่
คุณทักษิณยังไม่ยอมจบหรอกเราก็ดูโพสต์ก็รู้ว่านะครับพร้อมที่จะต่อสู้ต่อไป นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าคุณทักษิณกลับมาเหมือนที่ โพสต์ตอนแรกว่าขออนุญาต นะครับกลับมาเลี้ยงหลานผมแก่แล้ว ผมขออนุญาตนะครับ แล้วก็เป็นไปตามที่ยื่นถวายฎีกา นะครับ ซึ่งบันทึกลงในพระบรมราชโองการว่ายอมรับว่ากระทำความผิดจริง เคารพในกระบวนการยุติธรรมสำนึกแห่งการกระทำนั้นแล้ว วันเหตุการณ์วันนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น นะครับเพราะคุณทักษิณไม่ได้กลับมาเลี้ยงหลาน และก็ไม่ได้เป็นไปตามยื่นถวายฎีกา ท้ายสุดไม่ได้รับโทษแม้แต่เพียงวันเดียวกลับสู่สถานะเดิมแต่บริบทมันเปลี่ยนแปลงไป ถ้าคุณทักษิณเป็นทำตาม นะครับ พระบรมราชโองการหรือคำตามในสิ่งที่ตัวเองประกาศก่อนกลับว่ากลับมาเลี้ยงหลาน วันนี้เนี่ยนะครับเหตุการณ์ต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้น นะครับโศกนาฏกรรมนี้ตัวเองทำเองทั้งสิ้น นะครับกระแสทางการเมืองที่คุณทักษิณ นะครับแล้วก็พรรคนะครับตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนจนกระทั่งพรรคเพื่อไทยยืนยาวนั้นเพราะคุณทักษิณอยู่ต่างประเทศ แต่พอกลับมาในประเทศ2 ปีเท่านั้นนะครับ ก็สภาพณวันนี้ครั้งหน้าอย่าคิดได้ถึง200ให้ถึงครึ่งของครึ่งณวันนี้ก็ถือว่ามากเพียงพอแล้ว